30 80 100 ถอน นี่คือ Forester ดูอัตราเร่งดิ นี่โหมดสปอร์ต เอาไม่ได้แบบว่าหลังติดเบาะแต่ถามว่าอืดไหมอืดนะ นี่ความเร็วประมาณนึงเลยนะ 2 1คุณดูดิ รู้สึกว่ามันไปด้วยกันทั้งก้อนเนี่ย ดูการเข้าโค้ง เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ขับโคตรหนุกเลยอะนุ่มๆ smooth ผสมมาด้วย แต่มันเอาอยู่ นี่ไม่ใช่รถเก๋งนะ นี่รถอเนกประสงค์นะ ลอง Adaptive Cruise พร้อม Stop and Go ให้ดู ดูซิเขาเบรกให้ไหม เสียวเหมือนกันนะ เบรกจนรถหยุดนิ่ง กดที่ก้านเนี่ย ให้ระบบมันทำงานต่อ นี่ผมไม่ได้เร่งเลย มันเร่ง smooth มันเร่งเนียนมาก ตัว Lane Departure Warning ขับไปทับเส้น แล้วไม่เปิดไฟเลี้ยว แจ้งเตือน มอไซค์ยังจับเลย Blind Spot ใช้งานจริงเนี่ย มันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณตัวเครื่องเนี่ย อาจจะไม่ได้มีความแบบหลังติดเบาะ handling ช่วงล่างมาเข้าโค้งเนี่ยมุดโค้งสนุกมากเลย ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่บน Subaru Forester นะครับ เป็นตัว 2.0 IS Eyesight All Wheel Drive นะครับ บวกกับชุดแต่ง GT Edition นะ ราคาค่าตัวสนนราคาทั้งสิ้นเนี่ย 1,550,000 บาท ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพาไปลองขับกันว่าความดีงามของรถยนต์แบรนด์ Subaru หลายคนยังไม่เคยสัมผัสนะแต่ผมสัมผัสมาเกือบจะทุกรุ่นแล้วแหละ ผมทราบดีเลยว่าเรื่องช่วงล่างเรื่อง handling เนี่ยขับโคตรสนุกเลย แต่ก็ยังไม่เคยทดสอบคันนี้แบบจริง ๆ จังๆนำมา POV นะฮะว่าเจ้า Forester เนี่ยขับขี่เป็นยังไง เพราะว่าหลายคนชื่นชอบกัน แล้วก็รุ่นนี้จริงๆเนี่ยเห็นบนถนนประเทศไทยเยอะพอสมควรเลยนะเดี๋ยวจะพาไปไขข้อข้องใจกันว่าเจ้าคันนี้ขับขี่เป็นยังไง ผมพูดถึงสเปคก่อนละกัน รุ่นนี้คุณผู้ชมมาพร้อมขุมพลังเบนซินบ็อกเซอร์4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับ 156 แรงม้าแรงบิด 196 นิวตันเมตรนะเกียร์เป็นอัตโนมัติ Lineartronic CVT นะครับ ซึ่งก็เป็น CVT นั่นแหละ ให้เข้าใจง่ายๆ แต่เป็นชื่อ Lineartronic ของเขานะ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนของคันนี้เป็น All Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อ มีโหมดการขับขี่แบบ X Mode มานะก็เลือกได้ทั้ง Snow Dirt นะหรือว่าจะเป็นแบบ mud หรืออะไรเงี้ยแล้วแต่หรือจะ normal ก็ว่ากันไป ในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับ ด้านหน้า MacPherson Strut Shock Up เหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ย Double Wishbone Shock Up เหล็กกันโคลงดิสเบรก4ล้อนะฮะแล้วก็รุ่นนี้รองรับน้ำมันสูงสุดแค่ E10 E20 E85 ไม่ได้ E10 คืออะไรคือพวกแก๊สโซฮอล์95 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มี EyeSight มานะมีกล้องคู่ เขาทำงานเป็น Wide Angle Camera กล้องคู่นะครับ ก็คือ มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go เฮ้ย อันนี้ดี ช่วยเบรกจนรถหยุดนิ่ง เวลาติดไฟแดง เวลารถคันหน้าเคลื่อนเคลื่อนต่อไป แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของเขา Blind Spot มีทำงานดีมากเลยเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ แล้วก็กล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวช่วยเบรก เวลาเราพุ่งไปข้างหน้าโดยที่ไม่หยุดอะและรถก็จับได้นะครับ มันเบรกให้จนรถหยุดนิ่งนะ รวมไปถึงตัว lane way ขับอยู่ในเลนถนนนะเขาพยายามแจ้งเตือนไม่ให้เราเนี่ยเฉไปเฉมา แล้วถ้าเกิดออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาแจ้งเตือนแต่ไม่ดึงกลับออโต้แจ้งเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปลองขับขี่กันว่า performance เป็นไงอัตราเร่งนะต้องเรียนตามตรงว่า ถ้าเกิดเทียบกันกับในตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงที่สุดนะแต่เพราะอะไรเดี๋ยวไปลองให้ดู นะฮะในส่วน handling การเก็บเสียงระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ความน่าใช้อะไรต่างๆ เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มีคำตอบทุกท่านแน่นอนนะ แต่ก่อนไปชมกันคุณผู้ชม พาเดินทัวร์รอบคันเหมือนเดิม คุณดูแดด แป๊บเดียวนะ ซึ่งถ้าเกิดอยากดูรีวิวจัดเต็มรอบคันจริงๆเนี่ยย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้า อันนี้ตัว Forester เป็นสี Jasper Green ก็คือเป็นสีออกแนวแบบเขียวแบบเนี้ย ออกแดดแล้วโคตรสวยเลย ชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะ แต่ไม่ LED เต็มระบบ Daytime Running Light เป็นขอบแบบนี้ เปิดปิดออโต้มี Cornering Light คือเวลาหมุนวงเลี้ยวเขาหมุนตามให้ด้วย แล้วก็ความเป็น GT Edition ชุดแต่งรอบคันด้านล่าง ด้านข้าง ด้านหลัง สปอยเลอร์ ล้อจอ 8 นิ้วของ Panasonic นะคะนี่คือด้านหน้าตรง พอใส่ GT แล้วผมว่าโคตรแน่นเลย เนี่ยมีกล้อง 360 องศา มีไฟตัดหมอก แสงสีขาวมีต่างๆ นี่คือ GT และก็ล้อ GT นะครับ ขนาดยางของเขาเนี่ยก็คือ 225 55 R18 นะดิสเบรก4ล้อล้อ GT นะ ขอบตรงนี้ก็เป็นของ GT นะกระจกมองข้างไฟเลี้ยว กล้อง 360 องศา rack มือจับ สปอยเลอร์ตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามา เสริมให้รถเต็ม ไฟเบรกรุ่นที่3กระจกหลัง ไฟท้าย EyeSight ปลายท่อนะฮะ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ย เห็นป่ะพอมันเต็มๆแล้วเนี่ย น่าใช้นะ ผมว่าเป็นรถ SUV ที่แบบเป็นกึ่ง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 ๆ จะสปอร์ตหน่อยนึงอะเพราะว่าหลาย ๆ อย่างเหมือนกันตัวฝากระโปรงมียกมีบ่ามีสันมานะฮะเวลาคุณขับแล้วคุณจะเหมือนว่าคุณขับรถสปอร์ตเลยโอเค ภายในจะประมาณนี้ นะมีความเป็นซูบารุอยู่ โอเค ทีนี้นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปลองขับกันว่าเป็นอย่างไรแต่ก่อนไปชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วย นิดนึงนะฮะ ใครที่มาดูหลายคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ กด Subscribe เนี่ยฝากกดไว้ด้วย เพราะว่าผมอัพคลิปอย่างเงี้ยบ่อยอยู่แล้วอาทิตย์หนึ่ง3-4 ตัว มีให้ชมกันเรื่อยๆอยู่แล้ว เรื่องการรีวิวรถเรื่องการลองขับให้ดู หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน และก็ที่ลืมไม่ได้เลยซูเปอร์กาแฟ Coffee Rich เคียงคู่สู้กับคุณทุกวัน
ชีวิตต้องขับเคลื่อน เรื่องอร่อยเข้มข้น ก็ต้องยกให้ซุปเปอร์กาแฟรสเข้มข้น
ไปอุดหนุนเขาด้วยของเขาดีจริง ฉะนั้นก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องเป็นแบบ super view แล้วไปลองขับ Performance จัดเต็มของ Subaru Forester 2.0 i-S Eyesight All Wheel Drive GT Edition กันเลยครับผม เปลี่ยนมุมกล้องไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับ Subaru Forester 2.0 IS Eyesight All Wheel Drive กันนะครับ คันนี้มีชุดติดตั้ง GT Edition ด้วยก็คือรีวิวให้ชมไปแล้วภายนอกนะครับว่าด้านหน้าภายในอะไรเปลี่ยนบ้างเสริมให้รถยนต์ดูเต็มขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปลอง performance กันว่าการขับขี่อัตราเร่งนะฮะ handling การเก็บเสียง การทำงานของระบบ EyeSight และก็ความคุ้มค่ารวมไปถึงอัตราบริโภคน้ำมันต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไร รุ่นนี้นะครับมาพร้อมเครื่องเบนซิน 2.0 ลิตร สูบนอน BOXER 156 แรงม้าแรงบิด 196 นิวตันเมตร ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ย MacPherson Strut ช็อคอัพเหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ย Double Wishbone ช็อคอัพเหล็กกันโคลงดิสเบรก4ล้อ เกียร์รุ่นนี้อัตโนมัตินะฮะ Lineartronic CVT ความที่เป็น BOXER สูบนอน ยังมีข้อจำกัดตรงที่เขาเติมน้ำมันได้สูงสุดคือ E10 E10 คืออะไรคือกลุ่มแก๊สโซฮอล์นั่นเอง E20 E85 ไม่ได้ กับราคาค่าตัวโดยรวมที่บวกกับชุดแต่ง GT Edition นั่นเนี่ยนะ 1,550,000 บาทจะคุ้มค่าขนาดไหน เดี๋ยวพาไปลองขับกันนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนถ้าเกิดคุณไม่เอา GT Edition นะชุดแต่งรอบคันล้อ 18 นิ้ว Two-Tone Diamond Cut กับจอ 8 นิ้ว Panasonic เนี่ย คุณก็ลดไป 100,000 บาทถ้วนก็คือ 1450 คุณก็ได้พวกออปชันอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ตัวท็อป ตัวแพงสุดเขามี EyeSight มาคือกล้องคู่ การทำงานของกล้องคู่เขาทดแทนการทำงานของพวกเรดาร์มีอะไรบ้าง ไล่เรียงให้ทราบกัน Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go ล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้าพร้อมเบรกด้วย คือถ้าเกิดติดไฟแดงคันข้างหน้าเบรกจนรถหยุดนิ่งคันนี้เบรกให้ด้วย และถ้าเกิดเบรกนานเกิน 2-3 วิขึ้นไป ตัวรถเนี่ยเขาจะโฮค้างไว้ เราแค่สะกิดตัวก้านเนี่ยเขาก็จะทำงานต่อแล้วนะ แต่ถ้าเกิดจอดติดที่สาทรอ่ะจอดปั๊บแป๊บหนึ่งไปแล้วไม่เกินวิ2วิรถจะ balance ให้คือเบรกเร่งเบรกเร่งอยู่ให้ตลอดเวลาผมว่าอันเนี้ย work แล้วก็ความดีงามบอกไว้ก่อนเลย Subaru Eyesight ของเขา Adaptive Cruise ทำงานโคตร smooth เลย แล้วก็ในส่วนของ Blind Spot นะตัวแสดงผลไฟเนี่ยอยู่ด้านในตรงนี้ดีมากทำงานไวชัดเจนแล้วก็แม่นยำนะครับรวมไปถึงตัว Lane Departure Warning ออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวแจ้งเตือนเสียงตึ๊ดหนึ่งแล้วเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย เหยียบเส้นทับเส้นแล้วนะ แต่ไม่ดึงกลับแจ้งเฉยๆนะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีทำงานไวนะเดี๋ยวลองให้ดูแล้วก็กล้อง 360 องศาอันนี้ก็เรียนตามตรงว่า ดูได้กะระยะได้แต่ไม่ชัด นะครับอันนี้คือรีวิวกันตามตรงนะยังมีความเป็นวุ้นยังมีอะไรอยู่แต่ตอนกลางคืนเนี่ยก็พอใช้ได้อยู่ คือมันไม่ได้มืดจนแบบมองไม่เห็นอะไรก็กะระยะได้ แล้วก็ในส่วนของพวกไฟหน้าออโต้อะไรต่างๆเดี๋ยว POV กลางคืนให้ดู ก่อนอื่นใด ออกตัวให้ดูก่อน เนี่ยคุณดูดิ คุณดูตัวพวงมาลัย เห็นป่ะ ผมบอกไว้ก่อนว่าซูบารุอ่ะไม่ใช่รถที่พวงมาลัยน้ำหนักเบานะ น้ำหนักมีพอประมาณ แต่ไม่ถึงขั้นหนักจนถึงขั้นแบบหุยขับลำบาก ผู้หญิงขับไม่ได้ไม่ใช่ แต่ความเร็วต่ำความเร็วสูง ระยะฟรีเขามีเยอะ มันไม่ได้คมเหมือนพวกรถสปอร์ต แต่พอตัวรถเนี่ย จับได้แล้วว่าต้องทำงาน มันไปทั้งก้อน ผมว่านี่คือความดีงาม นะฮะ โอเค นี่คือการไหลๆในแง่ความเร็วต่ำ นะก็จะเป็นรถที่แบบว่าด้วยความที่กระจกบังลมหน้าด้านข้างใหญ่ไปหมดทุกบานเลยคุณดูดิทัศนวิสัยผมว่า work มาก ทัศนวิสัยดีเลยคันเนี้ย นะเหมาะกับการใช้งานแบบชีวิตประจำวันมากแม้ว่าเฮ้ย ต้องเข้าป่าต้องสมชื่อ Forester หรือเปล่าต้องลุยออฟโรดไม่ต้อง ชื่อของเขาแบบนี้คือมันลุยได้แต่แค่แบบขับมือในเมืองเงี้ยมันก็โอเคอยู่คุณดูกระจกดิ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นขนาดไหนแต่บอกเลยว่า ผู้ใหญ่ขับก็น่าจะชอบมันโปร่งตามันอะไรทุกอย่างเลยอะโอเคโหมด I เกียร์ D ปกติไปเหยียบเต็มร้อยนะคุณผู้ชม3 2 1 30 40 50 60 70 80 90 100ถอน หักตรงนี้ดูความเป็นซูบารุ เนี่ยคุณดูดิ นี่คือ Forester นี่คือ Subaru นี่รถยกสูงด้วยนะ <laughs> ขับโคตรมันเลยอะช่วงล่างโคตรดีเลย นะแต่แค่อัตราเร่งเนี่ยอาจจะเหนื่อยไปนิดนึงต้องยอมรับว่าอัตราเร่งเขา ไม่ได้โดดเด่นหมายถึงความแบบช่วงตีนต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าพอหลังจาก 70-80 ก็ปกติคือไม่ได้อืดแค่ตอนออกตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหออกแล้วฟุดอะไรขนาดนั้น นะครับอันนี้คือโหมดธรรมดานะแล้วเดี๋ยวผมไปลองโหมดสปอร์ตให้ดู นี่คุณผู้ชมเหยียบเต็มร้อยนะครับสำหรับ Subaru Forester นะก็เครื่องของเขาเนี่ยตัว Boxer นะผมว่า อัตราเร่งอะไรต่างๆช่วงตีนต้นเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มาไว กระแทกกระทันมากมายนักนะครับแต่ถามว่าอืดไหมก็ไม่ได้อืดนะ ฮะเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย100 กว่าแล้ว เรามาลองเรื่อง handling กันก่อนเลยละกันนะครับรุ่นนี้ นะน้ำหนักพวงมาลัยแม้ว่าจะในย่านความเร็วต่ำความเร็วสูงเนี่ยผมว่าน้ำหนักเขากำลังดีคือไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาโหวงจนเกินไป ส่วน ตั้งแต่ออกตัวยันประมาณ 80 เนี่ย ระยะฟรีเขามีเยอะนะส่วนตอนนี้100นิดๆนะครับ100นิดๆนะผมว่าตัวระยะฟรีเขาก็ยังมีเยอะอยู่เห็นป่ะ ก็คือไม่ได้ขับยากไม่ได้ตึงเท้าจนเกินไปไม่ได้ตึงมือจนเกินไปแต่แค่ ผมรู้สึกว่ามันระยะฟรีมีเยอะจริงแต่เวลาคุณเลี้ยวเนี่ย และตัวรถมันไปกันทั้งก้อนเลยอะความที่เป็นรถขับ4ด้วย นะครับคือเขา all wheel drive อะความดีงามคือ handling การควบคุมตัวรถเนี่ย ค่อนข้างมั่นใจเลยทีนี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงให้ดูนี่ความเร็วประมาณ90 3 2 1เนี่ยคุณดูดิ เห็นป่ะ นี่คือ Subaru ตัวรถเขาความดีงามของเครื่องบ็อกเซอร์คือเป็นสูบนอนนะจุดศูนย์ถ่วงเขาต่ำและทำให้ balance รถเนี่ยใช้ได้เลย นะครับ handling อย่างที่บอกว่า มันมีอาการแบบว่า ระยะฟรีเยอะนะครับระยะฟรีเขาเยอะนิดนึงแต่พอตัวรถทำงานแล้วมันไปคันทั้งก้อนคือมันขับขี่ด้วยความเร็วสูงก็มั่นใจเดี๋ยวผมลองกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะรอถนนโล่งเนาะ ในส่วนของการเก็บเสียงคุณผู้ชมนี่ขับด้วยความเร็วประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ขออภัยด้วยเพื่อการทดสอบนะ คุณดูการเก็บเสียงแม้ว่ากระจกบังลมด้านหน้าเนี่ยเขาจะดันขึ้นอย่างเงี้ย ตัวถังเป็นสไตล์ SUV รถยกสูงกระจกบานใหญ่ชันขึ้นอย่างเงี้ยปะทะลมเต็มๆเก็บเสียงใช้ได้อยู่นะนี่คือความเร็วประมาณ118 119 120อยู่อย่างเงี้ยอันนี้ผมเร่งให้ดู อ่ะ เดี๋ยวเข้าโค้งตรงนี้ให้ดู ดูนะเข้าโค้งตรงนี้นะ นี่คุณดูเห็นป่ะ เนี่ย พอเลี้ยวเสร็จปุ๊บแล้วตัวรถมันไปด้วยกันทั้งก้อนเลยอ่ะ เนี่ยคือ handling ดีมากขับโคตรหนุกเลยอ่ะ เข้าโค้งตรงนี้ดูความเร็วประมาณนึง เร่งให้ดูด้วยเนี่ยคุณดูดิ เนี่ยดูการเข้าโค้ง เห็นป่ะ โคตรเอาเรื่องเลย คือช่วงล่าง handling อะไรต่างๆอ่ะรถเนี่ยขับสนุกพอสมควรเลยนะครับแค่ช่วงออกตัวเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ เขาเรียกอะไรเกรี้ยวกราดไม่ได้แบบว่ากระฉับกระเฉงมากมายนักแต่ถามว่าโดยรวมอะโอเคไหมผมว่าผมโอเคนะ ผมโอเคเลยอะนะครับในส่วนของการขับขี่ด้วยความเร็วต่ำอันนี้ลองให้ดูเลยไหนๆก็ความเร็วต่ำแล้วคุณดูพวงมาลัยเห็นป่ะ ระยะฟรีเขามีเยอะแต่พอตัวรถเนี่ยเริ่มทำงานทำการควบคุมแล้วเนี่ยคุณดูดิเห็นป่ะ มันไปตามสั่งเลยอ่ะคือหน้าค่อนข้างจิก นะฮะทีนี้เดี๋ยวขากลับนะผมจะ ปรับนะเป็นโหมดสปอร์ตนะแล้วก็ลองขับด้วยความเร็วประมาณนึงรวมไปถึงลองพวก ตัว Eyesight ให้ดู Adaptive Cruise นะ Lane Departure Warning อะไรต่างๆให้ดูว่ามันเป็นไงแล้วก็ตอนกลางคืน POV เดี๋ยวมาลองตรงนี้ให้ดูว่าพวกไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟสูงอะไรต่างๆมันสว่างขนาดไหน นะครับโอเคนี่คือขับขี่ด้วยความเร็วต่ำนะเหมือนไหลๆอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยเห็นปะคุณดู handling ดิ ระยะฟรีก็มีเยอะแต่พอตัวรถเริ่มแบบเริ่มจับการทำงานแล้วเนี่ย มันไปตามใจเราเลยอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวขากลับผมจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตกดตรงนี้นะตัว S ปั๊บและกราฟเขาจะดีดขึ้นหมายความว่าต้นเนี่ยน่าจะจัดขึ้นพอตัวเลยเดี๋ยวเราไปลองดูกัน นะฮะว่าอัตราเร่งอะไรต่างๆเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ handling ความเร็วสูงรวมไปถึง ตัว Eyesight การทำงานพวก Adaptive Cruise พร้อม Stop and Go พวกอะไรต่างๆเป็นไงอันนี้คือโหมดสปอร์ตแล้วนะ ผมรู้สึกว่าพอปรับเสร็จปุ๊บตัวรอบเนี่ยดันขึ้นรู้สึกว่ามันมีความแบบ sensitive มากขึ้นน่ะคือคันเร่งเหยียบปุ๊บไปเลยคราวนี้เหยียบเต็มร้อยเลยแล้วกัน ไป เนี่ยคุณดูดินี่ผมเหยียบเต็มร้อยนะ นี่เร่งเรื่อยๆ โอเค เข้าโค้งด้วยความเร็วประมาณหนึ่ง ให้ดู นี่ความเร็วประมาณหนึ่งนะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโคตรเกาะเลยอะ โคตรเกาะเลยอะ ใช้ได้เลยว่ะ นะครับแต่เรียนตามตรงว่าแม้ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตก็ ไม่ได้แรงขึ้นมากมายนักนะผมว่าก็ยังเป็นรถที่แบบต้นก็คือไม่จัดมาก แต่เรื่อง handling ช่วงล่างโคตรดีขับโคตรมั่นใจเลยมันจะคนละสไตล์กับ Mazda นะ Mazda ก็เป็นรถที่ handling ดีขับดีแต่ Mazda ออกไปทางเกรี้ยวกราดแบบกระด้างกระด้าง firm ๆอะไรอย่างนั้นน่ะแต่เนี่ยผมว่าเขามีอารมณ์ที่แบบว่านุ่มๆ smooth ผสมมาด้วยแต่มันเอาอยู่ทุกโค้งเลยทีนี้นะครับเดี๋ยวผมขับขี่ด้วยความเร็วประมาณหนึ่ง เร่งให้ดู เดี๋ยวสรุปรวมความให้ฟัง เนี่ยนี่เร่งอยู่นะนี่ประมาณ เฮ้ย140เก็บเสียงยังดีอยู่เลยอ่ะ ทีนี้เปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงให้ดูผู้ชม3 2 1 3 2 1คุณดูดินี่คือ Subaru ความเร็วสูงด้วยนะ นี่แหละนะครับขับ4แล้วก็เป็นรถ Subaru หลายๆรุ่นเป็นอย่างนี้นี่ Forester นะคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่รถเก๋งนะนี่รถอเนกประสงค์นะยังขับขี่ได้แบบมั่นใจขนาดเนี้ย ใช้ได้เลยทีนี้ไหนๆก็มีรถข้างหน้าลอง Adaptive Cruise พร้อม Stop and Go ให้ดู กดตรงนี้เหมือนเดิมรูปรถรูปมาตรวัด เขาจะมีรูปรถขึ้นที่จอ TFT แต่เป็นสีขาวคือยังไม่ทำงานกดลง ล็อกแล้ว แต่ข้อคันเนี่ยจะแตกต่างจากคันอื่นรถญี่ปุ่นนิดนึงตรงที่เวลาใช้ Adaptive เนี่ยถ้าเกิดคุณกดแค่เนี่ยมันจะขึ้นทีละ1ถ้าเป็นคันอื่นแล้วกดค้างจะขึ้นทีละ5หรือ10แต่นี่ไม่ใช่ถ้าเกิดตบแล้วปล่อย ขึ้นทีละ5เลยแต่เกิดกดค้าง ขึ้นทีละ1แล้วแต่การใช้งานผมเซตไว้แบบ160เลย160กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย พอคันข้างหน้าเขาออกคราวนี้ตัวรถไปจับคันนู้น เขาจะเร่งและความดีงามของ Subaru ความดีงามของ Eyesight ผมว่าการเบรกการเร่งผมว่าเป็น Adaptive Cruise ที่โคตร smooth ไม่มีความเกรี้ยวกราดเลยถ้าเป็นคันอื่นเนี่ยพอมันจับได้ว่าเฮ้ยคันหน้าไม่มีรถแล้วมันพุ่งพรวดเลยอันเนี้ยค่อยๆไต่ แล้วเดี๋ยวดูตอนเบรกตอนเบรกก็ค่อยๆเบรก อันนี้ผมลงมาหน่อยแล้วกันผมรู้สึกว่าแรงไป ทีนี้ผมไม่เบรกนะ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go คือ ช่วยล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้าแล้วถ้าเกิดคันข้างหน้าติดไฟแดงคันนี้เบรกจนรถหยุดนิ่งให้ด้วย แล้วถ้าเกิดคันข้างหน้าขยับต่อในเงื่อนไขคือไม่ได้จอดทิ้งไว้นานรถเรา standby ต่อให้นี่ EyeSight จับแล้ว จับคันข้างหน้าได้แล้วอันนี้คือเซตระยะใกล้สุดนะมันเซตได้ทั้งหมด4 step ไกลมากลางมาใกล้อันนี้เซตใกล้สุดเลย ใกล้สุดคือประมาณนี้ นี่ นี่ ดูซิเขาเบรกให้ไหม ดูซิ เสียวเหมือนกันนะเสียวเหมือนกันนะเสียวเหมือนกันนะ แพร่นี่สวัสดีชาวแพร่ด้วย เบรกจนรถหยุดนิ่งผมไม่ได้เบรกให้เลยนะแล้วเมื่อกี้มาเร็วเร็วเหมือนกัน จบ นะครับแต่ถ้าเกิดตัวระบบเนี่ยพอมันจอดนานๆแล้วเขาขึ้นว่า hold ready เนี่ยคือเขาไม่ไปต่อนะเราต้องกด เหยียบคันเร่งสะกิดหรือว่ากดที่ก้านเนี่ยให้ระบบมันทำงานต่อนี่ผมไม่ได้เร่งเลย คุณดูแล้วกัน ผมยกขาให้ดูเลยเนี่ย เห็นปะ นี่คือความดีงามของ Adaptive Cruise Control ของ EyeSight มันเร่ง smooth มันเร่งเนียนมากแล้วผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นระบบที่จับค่อนข้างไวแล้วก็แม่นพอตัวเลยนะทีนี้เขามีระบบช่วยเบรกด้วยหนึ่งใน EyeSight คือสมมุติคันข้างหน้ามีรถหรือมีสิ่งกีดขวางหรือมีกำแพงอะไรเงี้ยและรถเราไหลไปโดยที่ไม่มีทีท่าจะเบรกรถคันนี้เบรกแค่จนรถหยุดนิ่ง มีมาครบเลย ระบบ ตัว Subaru Eyesight นะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Blind Spot Sensor อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเขาทำงานไวแล้วก็ดีมากเลยนะครับส่วนความเต็มของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบครันเพราะว่าตัวออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวแจ้งเตือนแล้วเขาดึงกลับไม่มีเขามีแค่แจ้งเตือนนะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะอันนี้คือตัว Lane Departure Warning ออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว ติดติดติดเฉยๆแล้วก็ขึ้นที่จอว่าออกนอกเลนนะกระพริบแต่ไม่ดึงกลับ แล้วเดี๋ยวผมลอง blind spot ให้ดู มาแล้วรถมาแล้ว นี่ไฟติดแล้วถ้าเปิดไฟล่ะ เห็นป่ะ ความดีงามของจุดติดตั้ง blind spot ตรงเนี้ยเห็นป่ะ มันชัดแล้วมันแม่นแล้วมันไวมาก นี่ลองให้ดูต่อพี่ซิตี้เข้ามาแล้วดูซิจับไวขนาดไหน วันนี้มาไกลๆแล้วมาไกลๆแล้ว ดูซิ ให้พี่เขาแซงไปก่อน ติดแล้ว เนี่ย blind spot ชัดเจนมากผมชอบนะจุดติดตั้งเนี่ย สรุปรวมความนะครับสำหรับ Subaru Forester คันนี้นะผมว่าก็เป็นรถที่ถ้าชอบขับรถอะ โอเคเลยแม้ว่าอัตราเร่งเนี่ยจะไม่ได้ไปกับช่วงล่างดู blind spot ซิ นี่เห็นป่ะด้านซ้ายก็ชัดเจน นะครับก็เป็นรถที่ถ้าชอบขับรถเนี่ยชื่นชอบแน่ๆนะแต่ข้อสังเกตหนึ่งตรงที่ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแบบหลังติดเบาะมากมายนักแม้ว่าจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะแต่เรื่องช่วงล่างเรื่อง handling ยืนหนึ่ง นะครับเป็นรถที่โคตรหนึบโคตรเกาะแล้วก็ผสมความนุ่มนวลมาด้วยผมว่าตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวแน่ๆนะครับเนี่ยคุณดูนะเป็นเลนเห็นป่ะ มันไปทั้งคันเลยนะฮะแล้วก็มันจะมีความนุ่มๆผสมมาด้วยสบายทุกที่นั่งนั่นเองนะส่วนระบบต่างๆลองให้ดูแล้วนะครับชอบเรื่องความ smooth ของตัว Adaptive Cruise พร้อม Stop and Go มากเร่งไปเบรกโคตรดีและทีนี้อัตราบริโภคน้ำมันรุ่นนี้นะครับมาพร้อมเครื่องเบนซิน BOXER 2.0 ลิตรนะครับสูบนอน 156 แรงม้าแรงบิด 196 นิวตันเมตรเติมน้ำมันได้แค่ E10 คือกลุ่มแก๊สโซฮอล์ 9591 E20 E85 ไม่ได้นะครับแล้วก็ช่วงล่างต่างๆเนี่ยตามสไตล์ Subaru ความประหยัดอย่าคาดหวังมากนะครับไม่ได้กินนะแต่แค่แบบว่าไม่ได้ประหยัดสุดแต่คุณจะแลกมากับการขับขี่ที่มั่นใจสนุกสนานเก็บเสียงใช้ได้แบบเนี้ยตอนเนี้ยผม retrip มาแล้วก็ขับใช้งานจริงเนี่ยมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 9 9.1 ถึง 9.5 1 ลิตรต่อ100 โลเนี่ยเมื่อหารมาเนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณแบบ 10 11 แต่ถ้ากดหนักๆจริงก็จะอยู่ประมาณ 9 กิโลเมตรต่อลิตรผมว่าโอเคนะคุณได้รถที่ขับสนุกมั่นใจและเป็นรถขับ 4 ด้วยนะกับราคาค่าตัว 155 แต่ถ้าเกิดคุณมาชุดแต่งคุณก็ 145 หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับหวังว่าจะถูกอกถูกใจกันนะครับก็สรุปขมวดความเลยไม่ได้แรงที่สุดคืออัตราตีนต้นแรงต่างแม้ว่าจะโหมดสปอร์ตเนี่ยไม่ได้หลังติดเบาะแต่พอความเร็วกลางถึงปลายเนี่ยปกติเร่งส่งเร่งแซงไว้ใจได้แล้วก็ handling ช่วงล่างเป็นรถที่ขับได้มั่นใจมากเข้าโค้งเนี่ยมุดโค้งสนุกมากเลยเก็บเสียงนะครับ140 ขึ้นไปถึงจะเริ่มดังนะพวกแป้นคันเร่งแป้นเบรกก็ปกติไม่ได้แปลกไม่ได้แบบระยะฟรีก็มีตามสมควรนะครับระยะฟรีมีประมาณ 10-15% หลังจากนั้นเนี่ยกดก็ kick down ได้ เนาะผมว่าตอบโจทย์แหละนะแล้วก็ใครที่เป็นแฟนซูบี้เนี่ยน่าจะทราบกันดีว่า handling ต่างๆเป็นไงเป็นแบบนั้นเลยนี่รถยกสูงด้วยนะขับได้มั่นใจได้สนุกขนาดเนี้ยไปลองขับกันดูผมว่าเป็นรถที่สวยด้วยนะครับคือมันแตกต่างอะปกติเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นกันทั่วไปไม่ได้เห็นเยอะพูดอย่างนี้เถอะนะครับขับก็โดดเด่น นะและที่สำคัญเลยคือทัศนวิสัยทุกบานกระจกโอ้โหโคตรกว้างเลย ขับขี่ได้สะดวกสบายมากๆนะครับทีนี้ไปลองขับขี่ด้วยตัวคุณเองนะว่าถูกอกถูกใจขนาดไหนผมว่าน่าสนใจสำหรับคนที่ชอบขับรถ นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจแล้วก็ครบถ้วนกันนี่มอไซค์ยังจับเลย blind spot จับไวด้วย นะฮะพูดย้ำเหลือเกินมันจับไวจริงแล้วมันชัดเจนจริงนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับการรีวิว Subaru Forester 2.0 IS Eyesight All Wheel Drive บวกกับ GT Edition ราคาค่าตัวรวม 1,550,000 บาทคันนี้ ชื่นชอบประการใดฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับ วันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปกับ Subaru Forester คันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า POV กลางคืนถ่ายชมแน่นอนนะครับ ไปแล้วจ้า สวัสดีครับ